สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะพบกับครูเดือนนะคะ เราจะมาเรียนวิชาการงานอาชีพ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 หน่วยการเรียนรู้ที่ 2 เสื้อผ้าและเครื่องแต่งกาย ตอนการซ่อมแซมเสื้อผ้าอย่างง่ายค่ะ ถ้าพร้อมแล้วมาเริ่มกันเลยนะคะ การซ่อมแซมเสื้อผ้าอย่างง่าย เสื้อผ้าที่เราสวมใส่เป็นประจำอาจมีการชำรุด เช่น กระดุมหลุด ตะขอหลุด หรือผ้าขาดเป็นรูเล็กๆ ถ้าเสื้อผ้าชำรุดเพียงเล็กน้อย เราไม่ควรที่จะทิ้งนะคะ เราควรที่จะนำมาซ่อมแซม เพื่อให้ใช้งานได้อีก เพื่อเป็นการประหยัดค่าใช้จ่ายของครอบครัว ในการซื้อเสื้อผ้าใหม่นั่นเองค่ะ ในภาพนี้นะคะ ลักษณะการชำรุดคือ ด้ายขาดหรือหลุด วิธีการซ่อมในภาพที่ 2 เราจะใช้เข็มกับด้ายในการเย็บติดกัน และผลที่ได้คือตะเข็บเย็บติดกันเรียบร้อยค่ะ ส่วนในภาพนี้นะคะ เป็นภาพกระดุมหลุด วิธีการซ่อม เราก็จะใช้เข็มกับด้ายเช่นกัน ในการเย็บติดกระดุมให้ติดกับเสื้อ ผลที่ได้ก็คือกระดุมติดกับเสื้อผ้าเรียบร้อยค่ะ มาดูวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ซ่อมแซมเสื้อผ้า เด็กๆเมื่อฟังเสร็จแล้ว ลองไปสำรวจอุปกรณ์ที่ใช้ซ่อมแซมเสื้อผ้าภายในบ้านของตัวเองดูนะคะ 1. เข็ม เข็มเป็นวัสดุที่ใช้เย็บผ้า ทำจากโลหะ ปลายแหลม มีรูเล็กๆที่ก้นเข็มไว้สำหรับในการร้อยด้าย เวลาใช้ควรระมัดระวังไม่ให้ปลายเข็มแทงนิ้วหรือส่วนต่างๆของร่างกาย เมื่อใช้เสร็จแล้วควรปักเข็มไว้ที่หมอนดังภาพด้านบน หรือเก็บไว้ในกล่องที่มีฝาปิดให้มิดชิดค่ะ 2. ด้ายเย็บผ้า ใช้สำหรับยึดผ้าให้ติดกัน มีหลายสี ควรเลือกใช้ด้ายที่มีสีใกล้เคียงกับเสื้อผ้า อย่างเช่น ถ้าเสื้อของคุณครูมีสีแดง นักเรียนควรจะเลือกใช้สีแดง ถ้าเป็นสีเขียว สีก็จะไม่ใกล้เคียงกัน ทำให้ไม่เกิดความสวยงามค่ะ และเมื่อเราใช้เสร็จแล้ว ให้ม้วนด้าย โดยพันเข้ากับหลอดด้าย เพื่อป้องกันเส้นด้ายพันกัน จากนั้นเก็บใส่กล่องให้เรียบร้อยค่ะ และวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ซ่อมแซมเสื้อผ้า ลำดับที่ 3 นั่นก็คือกรรไกรค่ะ กรรไกรใช้สำหรับตัดผ้าและด้าย กรรไกรมีหลายขนาด เราควรที่จะเลือกใช้ขนาดที่จับกระชับมือ เมื่อใช้เสร็จแล้ว ให้เช็ดทำความสะอาด จากนั้นเก็บไว้ในซอง หรือกล่องเครื่องมือทุกครั้งนะคะ เวลาใช้กรรไกรเด็กๆควรที่จะระมัดระวังด้วยนะคะ มาดูการซ่อมแซมเสื้อผ้าด้วยวิธีการเนา การเนาเป็นวิธีการซ่อมแซมเสื้อผ้าที่ด้ายเย็บตะเข็บหลุด หรือด้ายขาดที่ชายเสื้อ ชายกางเกง และชายกระโปรงลุ่ย อย่างเช่นในภาพนี้นะคะ อันนี้เรียกว่าชายกระโปรงนะคะ ให้ติดกันชั่วคราว หรือเนาเพื่อเป็นแนวเย็บ เพื่อที่จะด้นหรือสอยได้ตรง การเนาทำได้โดยแทงเข็มขึ้นลงห่างๆ ดังภาพด้านบนนี้นะคะ เมื่อเนาเสร็จแล้วเราจะมองเห็นเส้นด้ายเป็นช่วงๆ ทั้งด้านบนและด้านล่าง ของผ้า การเนาที่พบได้ทั่วไปจะมีทั้งหมด 4 แบบดังนี้ 1. การเนาเท่ากัน โดยใช้เนาบังคับผ้า2ชิ้นไม่ให้เคลื่อนออกจากกัน 2. การเนาไม่เท่ากัน ใช้เป็นแนวที่จะเย็บด้วยจักรเย็บผ้า 3. การเนาเฉลียง ใช้เนาผ้าชั้นนอกกับผ้ารองปก หรือสาบเสื้อ และการเนาเทเลอร์ คือใช้เนาผ้าเนื้อหนาที่กลิ้ง กดรอยเป็นแนวเย็บไม่ได้ค่ะ มาดูวิธีการเนาแบบเท่ากันมีวิธีการดังนี้ค่ะ 1. ร้อยด้ายใส่รูเข็ม หรือที่เราเรียกว่าการสนเข็ม แล้วขมวดปมด้าย จากนั้นพับทบริมผ้าที่ต้องการเนาให้มีความกว้างประมาณ 1.5 เซนติเมตร ดังภาพนะคะ อันนี้คือวิธีการพับทบริมนะคะ 2. แทงเข็มทะลุผ้าจากด้านล่างขึ้นมาด้านบน เริ่มต้นจากการแทงเข็มจากด้านล่างขึ้นมาด้านบนนี้นะคะ แล้วก็เด็กๆอย่าลืมขมวดปมด้ายด้วยนะคะ 3. แทงเข็มลงบนผ้าให้ได้มีความกว้างประมาณ 0.5 เซนติเมตร แล้วทำซ้ำขั้นตอนที่ 2 และ 3 จนสิ้นสุดผ้าที่ต้องการเย็บ แบบนี้นะคะ เราก็เมื่อเราแทงขึ้นมา เราก็จะแทงลงไปบนผ้าให้มีความกว้าง 0.5 นะคะ แล้วก็ทำซ้ำขั้นตอนนี้นะคะ จนสุดผ้าที่ต้องการเย็บคือด้านนี้นะคะ จากนั้นข้อ 4 ผูกปมด้ายเพื่อเก็บปลายด้ายไม่ให้หลุดค่ะ ถ้านักเรียนยังไม่เข้าใจ เราลองมาดูคลิปวิดีโอกันเลยนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ จบลงไปแล้วนะคะสำหรับคลิปวิดีโอ การซ่อมแซมเสื้อผ้าด้วยวิธีการเนา เวลาที่เด็กๆลองทำดู เด็กๆควรที่จะมีสมาธิในการทำไม่หยอกล้อเล่นกัน เพื่อป้องกันอุบัติเหตุเข็มทิ่มแทงนิ้วมือค่ะ ส่วนประโยชน์ของการซ่อมแซมเสื้อผ้า 1. เสื้อผ้าที่ชำรุดนำกลับมาใช้ใหม่ได้อีกครั้ง 2. เป็นการประหยัดค่าใช้จ่ายในการจ้างช่างซ่อมแซมเสื้อผ้า 3. ประหยัดค่าใช้จ่ายในการที่เราจะซื้อเสื้อผ้าใหม่ค่ะ 4. เกิดความภาคภูมิใจที่สามารถซ่อมแซมเสื้อผ้าได้ด้วยตัวเอง 5. เป็นการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ และเรายังสามารถต่อยอดนำไปประกอบอาชีพได้อีกด้วยค่ะ จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการซ่อมแซมเสื้อผ้าอย่างง่าย คุณครูก็มีแบบฝึกหัดมาให้นักเรียนลองทำดูนะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะ ข้อ 1 ให้นักเรียนเขียนอธิบาย วิธีการซ่อมแซมเสื้อผ้าอย่างง่าย และประโยชน์ที่ได้รับจากการซ่อมแซมเสื้อผ้า ลงในแผนภาพความคิดดังนี้ค่ะ ให้นักเรียนวาดวงกลมหรือรูปการ์ตูนตามที่นักเรียนสนใจ และเขียนวิธีการซ่อมแซมเสื้อผ้าอย่างง่ายไว้ตรงกลาง จากนั้นเขียนลูกศรและเขียนวิธีการซ่อมแซมเสื้อผ้าอย่างง่าย ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็เขียนประโยชน์ที่ได้จากการซ่อมแซมเสื้อผ้าค่ะ 2. นักเรียนเตรียมเศษผ้า เข็ม ด้ายเย็บผ้า กรรไกร แล้วฝึกปฏิบัติการเนาเท่ากัน โดยมีผู้ปกครองคอยให้คำแนะนำนักเรียน แล้วให้นักเรียนถ่ายรูปส่งมาในไลน์กลุ่มนี้นะคะ แต่ว่าในขณะที่นักเรียนทำควรมีผู้ปกครองคอยให้คำแนะนำและควรมีสมาธิด้วยนะคะ ส่วนแบบทดสอบนะคะ เหมือนเดิมค่ะ เขียนโจทย์และคำตอบที่ถูกต้องลงในสมุด มาเริ่มกันเลยนะคะ ข้อ 1 ข้อใดไม่ใช่ประโยชน์ของการซ่อมแซมเสื้อผ้าด้วยตนเอง คำตอบก็คือข้ององูได้รับคำชมเชยค่ะ ข้อ 2 ถ้าต้องการซ่อมแซมเสื้อผ้าสีแดง ควรเลือกใช้ด้ายเย็บผ้าสีอะไร คำตอบก็คือสีแดงค่ะ ข้อ 3 อุปกรณ์ในข้อใดใช้สำหรับการตัดผ้า คำตอบก็คือข้อคอควายกรรไกรค่ะ ข้อ 4 ข้อใดเป็นขั้นตอนแรกของการเนาผ้า คำตอบก็คือข้อขอไข่ร้อยด้ายใส่รูเข็มหรือการสนเข็มค่ะ และข้อ 5 การป้องกันไม่ให้ด้ายหลุดหลังการเนาควรทำอย่างไร คำตอบก็คือ ผูกปมด้ายให้แน่นค่ะ 6. การเก็บวัสดุอุปกรณ์ในข้อใด ปลอดภัยและเหมาะสมที่สุด คำตอบก็คือ ข้ององู เก็บเข็มในกล่องที่มีฝาปิดค่ะ จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการซ่อมแซมเสื้อผ้าอย่างง่าย เด็กๆอย่าลืมทำการบ้านด้วยนะคะ และฝึกการเนาเพื่อซ่อมแซมเสื้อผ้าอย่างง่ายด้วยค่ะ สำหรับวันนี้คุณครูขอจบการสอนเพียงเท่านี้นะคะ และต้องขอขอบคุณภาพและข้อมูลต่างๆที่คุณครูนำมาทำสื่อการสอนในครั้งนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ